ครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับการซ่อมเครื่องยนต์นะครับก็ คลิปนี้เป็นคลิป ของ Mazda Fighter นะครับก็ กองแยกมีปัญหาครับ แยกเท่าไรก็ไม่ตึงมือนะครับ ก็ได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับ สรุปว่ารั่วครับล้างแล้วไม่หายนะครับก็จะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ ไม่ยากครับ ก็ปลดสายไฟออกครับ ครับแล้วก็จะมีถอด สายน้ำมันขาเข้านะครับแล้วก็ขาออกขาเข้าปั๊มนะครับ ก็ใช้คีมเลยครับ ปลดสายนะครับ ปลดสายทั้งคู่เลยครับปลดออกไปเลยครับ อันนี้เป็นขาออกนะครับ ขาออกที่จะไปเข้าปั๊มนะครับ อันนี้เป็นขาเข้าครับที่มาจากถังครับ นะครับก็สองสายนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องฝุ่นนะครับพวกฝุ่นพวกเศษผงนะครับ ก็ต้องดูแลให้ดีหน่อยผมใช้นี่ครับถุงพลาสติกครับ ใช้ถุงพลาสติก หุ้มเลยครับหุ้มไว้เลย กันฝุ่นเข้าครับกันไว้ดีกว่าครับ มัดไว้เลยครับ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ ทั้งขาดูดขาส่งนะครับ นี่ครับก็ขาดูดครับถ้าภาษาอังกฤษก็ suction ครับขาดูดครับแล้วก็ discharge ครับขาออกครับก็เข้าปั๊มครับ ก็ต่อไป เราปลดสายแล้วนะครับต่อไปก็ประแจเบอร์12ครับ ใช้ประแจเบอร์12ขันออกเลยนะครับ จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับเป็นเบอร์12ก็ทำเองได้ไม่ยากนะครับ แค่รู้ว่ามันเป็นอะไรเราวิเคราะห์ตรงจุดก็สามารถแก้ไขได้เลยครับ ก็พยายามหาผ้าสะอาดสักผืนนะครับเอาไว้เช็ดนะครับ พวกสิ่งสกปรก นี่แกะเบอร์12ครับออกนี่ครับแล้วก็ยกมาเลยครับเพราะเราถอดสายแล้วนะครับ ก็จะมีนี่ครับตัวแยกนะครับขาแยก แล้วก็มี กองนะครับขาแยกกองแล้วตัวนี้ ตัวจับน้ำครับน้ำในระบบครับก็เป็นสายไฟออกไปครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันครับเดี๋ยว ไปแกะกันครับ ครับตอนนี้ก็ได้แกะออกจากรถแล้วนะครับเดี๋ยวมาต่อกันเลยครับ ตอนนี้ผมไปคลายมาแล้วครับใช้จับปากกาคลายนะครับก็ คราวนี้ก็บิดได้เลยครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับสงสัยจะแน่นไปครับ ครับจากที่ไปคลายมาใหม่นะครับตัวนี้ง่ายแล้วครับหมุนออกเลยครับ ตัวนี้ก็ต้องล้างนะครับ ล้างใหม่ นี่ก็จะปล่อยมันหกไปเงี้ยครับ ตัวนี้นะครับอาการเสีย ก็มัน ดูดแล้วมันไม่กักไว้นะครับมันปล่อยไหลกลับคืนถังนะครับ ก็คือปกติมันจะต้องเข้า ทางเดียวแล้วก็ออกทางเดียวนะครับไม่สามารถย้อนกลับได้แต่อันนี้มันย้อนกลับได้แสดงว่าเสียครับ ก็วิธีการทดสอบนะครับ ล้อปากดูดก็ได้ครับตรงนี้ครับ ถ้ามีลมย้อนกลับได้ ฟันธงเลยเสียครับถ้าล้างไม่หายนะครับ ก็ครั้งแรกๆผมก็ล้างอยู่นะครับแล้วก็มันก็หายไปนะครับแล้วก็มันกลับมาเป็นคราวนี้ ดูด ทั้งดูดทั้งเป่าก็สะดวกโล่งดีนะครับ ก็สุดท้ายแล้วจบที่ต้องเปลี่ยนครับตอนนี้ผม ซื้อของใหม่มาเปลี่ยนแล้วครับแต่เป็นของเทียมนะครับ นี่ครับอันนี้ของใหม่นะครับก็สังเกตง่ายๆนะครับ ของใหม่ ตรงตัวกดนี้จะเป็นเหล็กนะครับ ของเก่าจะเป็น พลาสติกนะครับอันนี้ของเทียมครับ แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ ดูหน้าตาครับเหมือนกันครับ ทางน้ำมันก็เหมือนกันนะครับ แต่ดีที่ตรงนี้ตัวนี้ไม่เสียนะครับคือของใหม่ เดี๋ยวผมลองทดสอบใช้ปากดูด ตัวนี้ดูก่อนครับ ครับตัวนี้ปกตินะครับลองดูดดูแล้วครับบุ๊กเลยครับ ดังปุ๊กปุ๊กครับคือใช้ได้ครับ เดี๋ยวผม ขอไปล้างตัวนี้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ล้างคร่าวๆครับไม่มีคราบสกปรกนะครับ ไม่ตันไม่อะไรนะครับแกะตัวนี้ด้วยนะครับล้างให้หมดครับ แล้วก็ขั้นตอนการประกอบครับ เอาน้ำมัน โซล่านะครับลูบที่ซีลหน่อยนะครับ แล้วก็บิดเข้าไปเลยครับไม่มีอะไรยากครับ ครับบิดเข้าไปเลยครับ ขันแค่พอตึงมือนะครับไม่ต้อง ขันแรงมากครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเอาไม่ออกครับ คือตึงมือตึงที่สุดของเราครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เหลือเอาไปประกอบครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบใส่รถนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอา ตัวแยกมาใส่ครับ ครับ ก็เอา ขั้วมันเกาะกับตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับมันจะมีล็อกมันครับ นี่ครับใส่แล้วครับเรียบร้อยใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมายึดแล้วก็ใส่เบอร์12ครับ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือความสะอาดนะครับ ทุกขั้นตอนต้องสะอาดนะครับเพราะว่าสิ่งสกปรกเข้าปั๊มไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาครับ เพราะที่ตัวปั๊มก็จะมีกองอีกชั้นนะครับ ก็ต้องตามไปทำความสะอาดตัวนั้นอีกนะครับก็ ทางที่ดีก็ป้องกันโดยการ ทำให้สะอาดที่สุดนะครับ ตอนนี้กำลังยึด น็อตเบอร์12นะครับ แล้วขันให้แน่นครับ สำหรับคนที่อยากทำก็ลองทำได้นะครับไม่มีอะไรยากครับ ทุกคนก็เริ่มจากไม่เป็นนะครับก็ มาหัดเอาครับ ลองถอดสักทีสองทีเดี๋ยวก็ ทำได้ครับ ไม่ยากครับ คลิปตาม YouTube ก็มีสอนเยอะแยะนะครับ นี่ครับ ขันไม่ต้องแน่นมากแค่พอตึงมือครับ แล้วเราก็มา เริ่มด้วยการเอา สายจากถังน้ำมันนะครับเสียบก่อนครับ แต่ของผมจะพิเศษกว่าเขานะครับก็ตรงที่ ผมจะใช้ เข็มขัดรัดด้วยครับรัด2ชั้นครับเพื่อความชัวร์ครับ นะครับ เพราะว่าสายมันเก่าแล้วครับก็รัดสัก2ชั้น เอาแค่พอตึงๆครับไม่ต้องแน่นมากครับ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกของเขาเองครับ อีก1ชั้นครับ นี่เรากำลังติดตั้งขาดูดนะครับจากถังนะครับนี่ครับ แล้วก็ต่อไปก็คือแยกครับแยกน้ำมันอย่างเดียว แยกให้น้ำมันมานะครับ ถ้าปั๊มดีจะมาไวนะครับ นี่ครับมาแล้วออกพรวดแล้วครับเอาถุงรองแล้วครับจะได้ทำสะอาดไม่ต้องมากครับ นี่ครับตอนนี้มาแล้วนะครับ มาแล้วเราก็จะเอาสาย ด้านเข้าปั๊มต่อเลยครับ ดันน้ำมันเข้าท่อสักหน่อยครับ นี่ครับดันให้เข้าท่อนะครับ แล้วก็สวมปั๊บไปเลยครับนี่ครับ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยครับแล้วก็ล็อกครับ ใช้แคมล็อกเลยนี่ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมใช้2ชั้นครับ กันเหนียวครับเพราะสายผมมันเก่าแล้วครับ สายเก่าสายมันเริ่มบานก็ อาจจะมีอากาศเข้าได้นะครับ เลยป้องกันไว้ก่อนครับ ก็รถมันเก่าแล้วครับต้องดูแลกันครับ ต้องดูแลเรื่อยๆ ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่รุ่นนี้ก็ใช้ดีอยู่ครับผมก็ใช้มานานแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เรื่องหัวเผา ก็ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เปลี่ยนแต่ไม่ใช่ของแท้นะครับ แต่แค่เราเช็ค รีเลย์หัวเผาให้ดีๆครับให้มันตัดก็ตัดจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า มันเชื่อมต่อเผาหัวอยู่ตลอดนั่นก็ขาดได้ครับ ของผมใช้เวลาเผาหัวประมาณ 3-5 วิก็เพียงพอแล้วครับแล้วก็มันก็ติดง่ายอยู่ครับ ครับตอนนี้เราประกอบ2เส้นทั้งขาเข้าขาออกแล้วนะครับ ก็แยกไปครับ แยกจนกว่าจะตึงมือนะครับ นี่ครับตอนนี้ตึงแล้วครับ ถ้าตึงแล้วก็ ต่อไปก็ทดสอบเลยครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเดี๋ยวไปลองสตาร์ทกันนะครับ สตาร์ทครั้งแรก อาจจะติดยากหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำมันมันยังมีอากาศอยู่ในนั้นนะครับแต่ก็เป็นบางทีนะครับถ้าเราทำดีๆก็อาจจะสตาร์ทง่ายเลยครับ ติดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับลองไปย้ำๆมาหน่อยนะครับ โอเคครับก็ ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ อ๋อนี่ไงครับผมลืมครับพลาดแล้ว ลืมใส่ สัญญาณสายสัญญาณครับนี่ครับใส่ไปเลยครับไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวลองดับแล้วสตาร์ทอีกทีครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่ครับ รอเผาหัวก่อนครับนี่ครับเผาหัวนี่ของผมดับไปแล้วครับ ติดง่ายแล้วครับครั้งต่อไปก็ติดง่ายมีทีแรกทีเดียวครับจะ สตาร์ทนานหน่อยนะครับ ก็ จบไปครับสำหรับการเปลี่ยน ขากรองนะครับหรือว่าตัวแยกของ Mazda Fighter นะครับ ผมรุ่นนี้นะครับ ก็ มีผิดพลาดอะไรก็ติชมกันได้นะครับ ผมแค่นี้ครับขอบคุณครับ